อีแม่เอ้ยย่อๆยิง
คุณแม่สุภาพเอาขอบคุณคุณแม่สุภาพ
เราติดใจนักดนตรีอาจารย์ไม่ได้ข่าวอีหลี
เอามาครับถ่ายรูปด้วยกันมา
มันเป็นไปได้ยังไงเพิ่งซ้อมกันแค่วันกับครึ่งวันอีกแล้ว เก่งมากเลย
มาครับมาเอามาชั้นล่างลงมาอีกก็ได้เนี่ยมันจะนี่อยู่ชั้นล่างข้างหน้าใครอยากอยู่แถวหน้ามาเลยครับ มาเลยครับ มา มายืนอยู่ใกล้ๆพ่อมาบ่เป็นหยังบ่บังบ่บังกล้องบ่บังนี่มาถึงมานี่ โอ้ยงามงามอย่าบังกันเอามาโอ้ เห็นเพชรทุกคน โอ้ยขอบคุณทุกคนเด้อบัดนี้ ทีนี้เราจบจาก EP นี้นะครับเราจะนะครับซ้อมยาวเลยครับซ้อมยาวฝากทีมงานด้วยครับเพราะว่าเราจะไลฟ์สดอีกประมาณหลังปีใหม่เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับสถานที่วันเวลาเดี๋ยวบอกนะครับในการ
เวลาซ้อมแค่1 เดือนเต็มนะคะลูกเราซ้อม2 เรื่องนะคะทั้งคอนเสิร์ตสคริปต์คอนเสิร์ตนะคะหลายๆอย่างแม่บ่อยากให้ทีมงานเราแตกกันไปใส่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรวมตัวกันที่สำนักงาน
บ้านพัก
บ้านพักของหมอลำเพลินเพชรลำเพลินค่ะ
หมอลำเพชรลำเพลินของเรา นะครับ
นะคะเราต้องเอาใจใส่ตรงนี้ ให้เพื่อผลงานให้ออกมาดีนะคะ
ได้กี่ภาพแล้วมา เอา
ค่ะ
อะไรครับเอาชูมือชูมือ ยิ้มด้วยครับเอา กี่เตาแห้ง เตาจิไปอ่ะ เย่ เย่ ชัยโย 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 <laughs> เอาขอบคุณสมาชิกนะครับผู้ร่วมเดินทางนำกันสุขุสุขคนเด้อนะครับเก็บของเก็บของเก็บสิ่งเก็บของ
แยกย้ายพักผ่อนลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
นะครับ ช่วยกัน นะครับดูแลเจ้าของดูแลสุขภาพสุขุสุขคน
ดูแลสุขภาพทุกคนนะ
นะ
ดูแลตัวเองดีๆค่ะลูก
ขอบคุณพี่น้องนะครับเกือบ 3,000 มื้อนี้นะบ่ว่าสิเป็นนะครับพี่น้องที่เหมาบัตรมา
ใช่ใช่ใช่
ถือว่ากำลังใจที่มีให้หมอลำเพชรลำเพลินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าในช่วงสภาวะประมาณนี้สถานการณ์แบบนี้ก็ถือว่ามีความภูมิใจ
ค่ะตั้งแต่
นะครับ
EP 1 จนถึง EP 6 นะคะพี่น้องไม่เคยจิบเคยปล่อยเคยป๋านะคะรู้สึกดีใจมากเลย
ครับ แม่น
พี่น้องอุ้มสู้มาตลอดนะคะ พยายามทำตัวให้มากที่สุด นะคะเพื่ออยากจะให้กำลังใจหมอลำเพชรลำเพลินของเราค่ะ
เอาเดี๋ยวพอกันใน EP ที่ 7 นะครับ ในการแสดง
ใช่
อยู่ตรงไหนบริเวณไหน
สถานที่อะไรยังไง
หรือรูปแบบไหนจะแจ้งให้ทราบ
เราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งค่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะให้ลูกๆเข้าไปสำนักงานแล้วก็คุยกันประชุมกันนะคะว่าเราจะ
นะครับ โอเค นะครับเพื่อเตรียมพร้อมความพร้อมวงใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับในปลายเดือนมกราคมคือปีหน้า
อ่ะ วงใหญ่เขาจะเป็นยังไงพี่น้อง หน้าตาจะเป็นอย่างไรรูปแบบจะเป็นอย่างไรเรารอลุ้นกันนะคะ วันที่ 28 29 มกราคมนี้นะคะ เหลือเวลาแค่ 1 เดือนเท่านั้นค่ะ
โอเคครับ อ่ะ เดินชมบรรยากาศกันครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พระเอกน้อยเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้มัน
ครับผม
บ้าง
พอแห้งแล้วพอพญาเดี๋ยวนี้ตีนครบเล็บแล้ว
เป็นอีหยังที่แบบ ตื่นเต้น
ค่ะ
พอแห้งแล้วตีนครบเล็บเลย
ตลอด ทั้ง การเล่นมื้อนี้ EP ที่
ค่ะ
6 เป็นอะไรที่พิเศษมาก ย่านเฮ็ดบ่ได้แหม เพราะมีเวลาซ้อมแค่
แต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ
2 มื้อ ครับ ผ่านไปดูดีแต่ว่า FC พี่น้องแฟนคลับ ว่าจังใดนี่บุจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ใส่ชุดเพชรและก็ลำเรื่องด้วย
ค่ะ
โดยลำเพื่อนพร้อม
ลำเพลินพร้อม
โดยเวลาซ้อม2 มื้อไป
ค่ะ
ครับ
เก่งมากเก่งมาก
ผิดพลาดจังใดก็ขอโทษขออภัย
ขอบ
เนาะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจสู้ๆไปด้วยกันครับขอบคุณหลายๆครับ
มาเบิ่งพอพญาเนี่ยนี่เห็นบ่ มาเบิ่งได้ตีนครบเล็บ
ยังก็
ตีนครบเล็บตีนครบเล็บ อ๋อตัว โอ้ ตีนครบเล็บก็ยังวะ โอ้จักผ้าข่อยเห็นยังโอ้ยายพรชัยก็เลย
เป็นไงแน่พ่อ
บ่เด้อ บัดนี้อยู่เบื้องหลังแล้วบ่เอาบ่เอา
โอ้
สุดกะหัด
หัวกันนะ
สุดกะหัดหัวหักสมบ่น้ำบัดนี้ดาขาดอีกแล้วหักนี่
อีหลีวะอีหลีดิ
เดี๋ยวนี้
อีหลีวะ
เร็วนี้ก็ลมมันเย็นเลยเนี่ยระบบระบายอากาศ
เอา
โอ้ยเปิดแอร์ตลอด
ลมมันเย็น
เอาขอบคุณกำลังใจพี่น้อง
ป้าด ค่ะ
นะครับกับพันไปดีด้วยดี EP 6ของเราพ้อกัน EP 7นะครับรูปแบบการแสดงเป็นยังไงกัน เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ติดตามว่าจังไหน
ขอได้เด้อจากใบ
ขอหยังเนาะ
จาก
โอ้ย
<laughs>
ขอไปไหน
ขอหม้อขอใบใดพะนะ
โอ้อันนี้ซีเมนต์ของปลอมแล้วนี่
หม้อของแท้ละ
แบ่งเท่าๆบ่
โอ้ใช่ละใช่แม่นอยู่บ่
อาจารย์เป็นไหนค่ะ
แจ๋วครับดีครับ
ป้าดพี่โด
โอ้
ป้าดมาสั่งว่าแถนอ
ขอบคุณเลยนะครับ
ปลอมอยู่พ่อเอาขึ้นมาโลดแบ่งเท่านะ
แม่สุภาพให้กำลังใจนักดนตรี
ป้าด
ขอขอบ
วันนี้คุณย่าก็มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะให้กำลังใจอาจารย์ดนตรีคือเก่าเนาะค่ะ
ครับแม่นครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่สุภาพหลาย
ซอยจูอีบาจามือแรง
แม่นครับ แม่นครับ อันนั้นก็ตีคือสิบ่ได้นอนจักมื้อดอก
ปาดปาดปาด ค่ะ
นะครับเบิ่ง <laughs> เบิ่งแล้วคือสิบ่ได้นอนจักมื้อ
เฮ็ดหยังค่ะ
ฮะ
ไป อินดีนี่โนกำลังจะ เก็บของนะคะ อาจารย์นักดนตรีก็กำลังทยอยเก็บของนะคะ ปาดพ่อก็สังเกตเสื้อ <laughs> เสื้อสวยมากนะคะ เสื้อสวยมาก งามบ่คะอาจารย์
งามครับเสืองาม
อ๋อ อ๋อ มาลอนหนาค่ะ มาลอนหนา
เสือกะงามแอดมินกะงาม
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเนาะ อินดี้นิโน่กำลังเก็บของนะคะ อ่ะค่ะ เป็นไหนค่ะ คืออยากให้สัมภาษณ์ค่ะ เป็นจังไหนค่ะ
ก็ขอบคุณคุณแม่สุภาพนะครับที่
ค่ะ
อัดฉีดทีมงานนักดนตรีนะครับผม
ค่ะ ได้ทุก EP มาจ้ะ
ครับแม่นครับ
อ๋อ
เอา
ไอ้พวกนั่น
กับพระเอกฟุกครับผมที่อัดฉีดทีมงานนักดนตรีครับ
ค่ะ
นี่ขอบคุณหลายๆครับและเห็นให้นักดนตรีได้มีกำลังแรงใจในการทำงานใน EP ต่อไปครับผม
สู่ต่อเนาะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับฝากผลงานได้นะครับเพชรลำเพลินครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มือกลองเพชรลำไหลครับผม
โอ้ทีมแอดมินตัวนี้แม่นบ่
บ่ายเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
บ่ายเบิ่งลมมันเย็นบักหลาย
นั่นแหละ นี่แหละคือรสชาติของศิลปิน
ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งไรเถอะ
พระเอกมาแต่ไหนจ้ะ
แม่มัน
รสชาติของศิลปินค่ะ
แท่งหัวแม่ที่ว่างเลยจัง
อดเอา
โอ้ยบ่แล้วบ่แล้วบริหารอย่างเดียว บ่ไหวแล้ว
เอียงกับพ่อ
บริหารอย่างเดียว บ่ได้แบบนี้
ดักกะขาดมันบ่
ว่าเป็นตะลุงวะ
ป้า
โอ้ยบางเนี่ย
เกือบกับ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับกำลังใจ
แบงค์เราทำมันเป็นของปลอม
ขอบคุณกำลังใจจาก FC แฟนครับพี่สาว พี่ชายพี่สาวเอา
ค่ะ
คนละหาคนละสิบ
เอาตื้อพอนะ
ค่ะค่ะ
เออขอบคุณ
ว่าได้ค่าน้ำมันให้ลูก ทิม ว่าได้ไปต่อยอดสร้างกันบริเวณ บ้านพักเพชรลำเพื่อนครับ
พี่น้องคะนี่คือตอนถอดภาพนะคะ
งอถอยขาบเหรอพี่น้อง
บ่ไหวแล้วว่าสั่นกะย้อนผู้เขาเจ้าล่ำว่าสั่นตลอดชีวิต
เพิ่นล่ำเรื่องสู้โซค่ะมื้อนี้
ซ้ำนี่ก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเพิ่งเด็ดดากแม่กัน
เอามาออกกันมันเบิดนั่น
กันพ่อใส่กางเกงในนี่ก็คือสิบ่เป็นแต่เบิ่งเนาะ มันขาดแม่ไปนั่งเอียงพัวมันนึงมัน
อันบ่แซงเกงน่าก็จักเซ็นยังแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้กันเรื่องนี้เนี่ยจะแม่นเร็วเนาะ กันเรื่องนี้เร็วกว่าเนาะ โอ้
เอาก็พูดถึงว่า
เอา
ความน่าจะเป็นใช่ไหมแม่
มันแม่นหน้าที่บ่นี่ บ่แม่นหน้าที่บ่นี่
เก็บนาทีน่ะมาละเออมาไล่น่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
เก็บมาไล่น่ะนาทีอยู่
อ๋อนึกว่าอะไร
โอ้เร็วกว่าเสียงเนาะ
ไม่นาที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 
เก็บให้เก็บให้
จี้เก็บให้มา
เก็บให้เนื้อมัดไปแล้วนี่ว่ามัดไปแล้วน่ะ
อ่า
นั่นมัดไปแล้วนี่อันนี้
ซื้อเพิ่นก็เขียนไว้ให้อยู่เพิ่นบ่เอาดอกโอ้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ว่ามันว่าหยังเพิ่นว่านี่คือไปก็เสียงแถบพนานี่พี่น้องของเพิ่นเด้อนี่เด้อของเพิ่นเด้อเนี่ยนี่ของเพิ่นแม่น
อืม
โอ้ยพ่อได้ค่าน้ำมันนั่น
นั่นน่ะ
จักอันน้ำมันรถไปครับสตู
เอาสันเดี๋ยวเก็บไปให้เด้อสันเด้อ
ลูกหลานหลายเนาะ
ให้เก็บไปให้บ่
เอา
เก็บไปให้บ่
คิดเอา ครับนี่ละ เอาพี่น้องครับ ขอบคุณกำลังใจพี่น้อง FC แฟนครับนี่บรรยากาศ
ค่ะ
หลังจากการเตยล่าแล้วนะครับคุณทางคุณ เบิ่งเอาทางคุณครับ
การที่เรียนรู้ ม่อนปานนี้ละเก่งได้ดีบ่
นี่
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ ให้โอวาท
อ๋อ ค่ะ
<laughs> ตอนจบ
วาดว่า
EP
เป็นตาได้เป็นพระเอกหน่อยต่ออยืนบ่ค่ะ
พระเอกน้อยได้อยู่แต่ว่ากะเฮาก็ค่อยค่อยเฮียนไป
ครับผม
จาก
นั่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
คือหมอลำเพิ่นเขมร
มันบ่ได้บ่ มันบ่ได้มันแน่นนี่
หมอลำเพิ่นเขมรแหม
นั่งบ่ได้ครับ
อะไรก็แม่
หมอลำเพิ่นเขมร
มันนั่งบ่ได้มันแน่นเบิดเลยเด้อ
ก็ค่อยเฮียนค่อยหัดไปบ่เป็นหยัง
ครับครับ ครับ ขอบคุณหลายๆคุณแม่
เราต้องเรียนรู้
ครับ
คุณแม่มาให้กำลังใจนะคะวันนี
ประสบการณ์หาประสบการณ์ถ้าเฮาบ่เรียนถ้าเฮาบ่หัดมันก็บ่เป็น
้
ครับ
นี่ล่ะ เราเพิ่งเริ่มต้น อะไรก็เริ่มต้นจากศูนย์ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับ ครับ
เออ
มันแน่นคุณแม่ก็ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นบัดนี้
<laughs> เออโอ้ย
งงงแล้วล่ะ แม่ งอถอดขาบค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ขอบคุณอีกแล้วนี่
พี่น้องครับเอาซ้ำนี่เนาะจังพอกันใน EP หน้าเด้อขอบคุณนะครับพี่น้องที่สนับสนุนกันเข้ามา
อ่า
ทุกๆท่านทุกๆคนก็ถือว่าแล้วบุญแล้วครับพอกันไหมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แม่อันนี้เป็นพระเอกหน่อยได้อยู่แต่อันนี้ได้จ้า บริหาร
จังว่ากัน จังว่ากันเอาซ้ำนี่ละ
โอเคค่ะ
ครับผม